มาดูหวยลาวงวดล่าสุดกันนะครับ ตรวจหวยลาวงวดวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน นามสัตว์อะไรกันบ้าง เราไปตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาวงวดวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาเริ่มกันที่ เลขห้าตัวกันก่อนเลยครับ เลขห้าตัว แปดสอง เจ็ดสามเจ็ด แปดสอง เจ็ดสามเจ็ด เลขสี่ตัวคือเลข สองเจ็ด สามเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด เลขสามตัวคือเลข เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด เลขสองตัวคือเลข สามเจ็ด สามเจ็ด เลขหนึ่งตัวคือเลข เจ็ด เจ็ด เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ สองเจ็ด เต่า สองสี่ กบ สี่ศูนย์ นกอินทรี สองเจ็ด เต่า สองสี่ กบ สี่ศูนย์ นกอินทรี เรามาทวนตรวจหวยลาวงวดวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันอีกรอบนะครับ เลขห้าตัว แปดสอง เจ็ดสามเจ็ด เลขสี่ตัว สองเจ็ด สามเจ็ด เลขสามตัว เจ็ดสามเจ็ด เลขสองตัว สามเจ็ด เลขหนึ่งตัว เจ็ด เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ สองเจ็ด เต่า สองสี่ กบ สี่ศูนย์ นกอินทรี ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ